ความกระทบกระทั่งแห่งจิตนะ ใช้คำบาลีมันถูกแต่พอแปลเป็นไทยมันผิด ใช้คำว่าพยาบาท ไม่ใช่หมายถึงพยาบาทโกรธแค้นอาฆาตใครไม่ใช่ คือมันหงุดหงิดอยู่ด้วยความไม่พอใจ ไม่พอใจนั่นนี่ไม่พอใจ อะไรก็ตามใจเนี่ยแต่ละวันละวันมันมีสิ่งที่ทำให้ใจหงุดหงิดไม่พอใจ อยู่ เรื่อยๆไป เดี๋ยวนั่นบ้างนี่บ้างทางตาบ้างทางหูบ้างทางจมูกบ้างไม่พอใจ ไม่ชอบหน้าคนนั้นไม่ชอบหน้าคนนี้ไม่อยากฟังอย่างนั้นไม่ อยากเห็นอย่างนี้มีเรื่องที่เรียกว่าไม่พอใจ คือทำให้ใจหงุดหงิดเนี่ยอยู่เรียกว่ามันตลอดเวลาก็ว่าได้ บางคนก็เป็นมากบางคนก็เป็นน้อยแต่ก็ต้องมีด้วยกันทั้งนั้นที่ว่า รำคาญอยู่ด้วยสิ่งที่เราไม่ชอบใจ เดี๋ยวมันมาที่สุดแต่หนวกหูก็ไม่ชอบใจก็โกรธขึ้นมาแล้ว นั่นก็มีเรื่อง มากมายที่ทำให้ไม่ชอบใจ หนวกหูรถบ้างหนวกหูเรือบ้างขี้ฝุ่นฟุ้งบ้างไอ้เด็กๆทำหนวกหูบ้าง หรือในออฟฟิศที่ทำงานมีนั่นมีนี่ไม่พอใจมีหน้าคนที่ไม่ชอบใจ อย่างนี้ละยากมากที่สุดเลย หงุดหงิดอยู่ด้วยความไม่พอใจนั่นก็เป็นนิวรณ์